สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมีตัวรถเก๋ง ที่เป็นแฮชแบ็กห้าประตู รุ่นยอดฮิตรุ่นยอดนิยม หรือว่ามีพี่ๆหลาย ๆ ท่านมีการสอบถามตัวรุ่นนี้เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้อันเอามารีวิวแล้วก็อัปเดตให้กับคุณลูกค้าได้รับชมกันใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอ่ะรบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆหรือว่าการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อันขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับสำหรับตอนนี้เนี่ยประจำเดือนมิถุนายนเราจะมีตัวแคมเปญหรือว่าโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอและก็มอบให้กับคุณลูกค้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวอันมาบอกรายละเอียดตรงนี้ให้กับคุณลูกค้าได้ฟังกันอีกทีหนึ่งนะครับโดยเบื้องต้นอันขอแนะนำตรงนี้ก่อนเลยมันคือบริการ Full Inspection หรือว่าตรวจรถยนต์มือสอง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดจากประเทศญี่ปุ่น มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะฮะตรงนี้เนี่ยรถหนึ่งคันเนี่ยอุปกรณ์มีเป็นพันชิ้นถูกต้องไหมครับมันต้องมีการ เรื่องของตัวอุปกรณ์ตรงจุดนี้อะไรตรงนี้ body ตรงนี้คะแนนเป็นยังไงดาวเป็นยังไงเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ถามว่ามัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไหมมันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกครับเพราะว่าถ้าเกิดคนที่เขาซีเรียสหรือว่าค่อนข้างที่จะละเอียดกับการดูรถยนต์มือสองพวกนี้สักนิดนึงตรงนี้อาจจะไม่จำเป็นเลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเข้ามาดูที่ร้านนะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะ สำหรับคันนี้เนี่ยเป็น TOYOTA YARIS Hatchback ห้าประตู หนึ่งจุดสอง ตัว G นะฮะก็จะเป็นตัว New Model เพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัว Yaris ตัวโฉมเก่ามันจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับนั่นคือ หนึ่ง เอ็น แซด แต่ถ้าเกิดกลายมาเป็นตัว หนึ่งจุดสอง ลิตร สี่ สูบเรียงจะกลายเป็น สาม เอ็น อาร์ นะครับตัวรถเป็นปี สองพันสิบสี่ นะฮะสีดำเดิมโรงงานนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำแต่ต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับถ้าเกิดแอมบอกในส่วนของตัวจุดเด่นๆสำหรับตัวโฉมนี้ บางคนจะเห็นตัว Minor Change แล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวพวกแบบ Yaris Ativ อะไรพวกนั้นเนี่ยที่มี Airbag เจ็ดใบนะครับในเรื่องตัว safety ค่อนข้างที่จะสูงมาก แต่ถ้าเกิดเป็นตัวอย่างโฉมนี้เนี่ยเป็นแค่คู่หน้าอย่างเดียวนะฮะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเป็น Air Auto Engine Start อันนี้คือจุดเด่นๆเลยนะฮะแล้วก็ในเรื่องของตัวการบรรจุสัมภาระในเรื่องของตัวการโดยสารในเรื่องของตัวรูปทรงของตัวรถนะครับแล้วก็คันนี้เราใส่เป็นตัวล้อเวลให้กับคุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยแต่มองว่าตัวสปอตไลท์มีแล้วนะครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมันสามารถแต่งเติมได้อันว่าถ้าเกิดเปลี่ยนจากตัวสีบรอนซ์เงินแบบด้านๆแบบนี้ใส่เป็นโครเมียมเนี่ยอันนี้ถือว่าสวยมากนะครับ สำหรับในส่วนของตัวรถคันนี้เนี่ยอันเคยรีวิวไปแล้วหนึ่งรอบเพราะฉะนั้นเนี่ยอันอยากจะเน้นในเรื่องของตัวโปรแล้วนะฮะคันนี้ หนึ่งจุดสอง ตัว G รถปี สองพันสิบสี่ ที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท อันย้ำนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สิบสี่ ถ้าเกิดตรงนี้คุณลูกค้าเครดิตดี อันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะฮะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว แต่สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้เพิ่มเติมนั่นคือในเรื่องตัวแคมเปญสุดพิเศษสำหรับเดือนมิถุนายน อย่างแรกเลยนะฮะ ฟรีค่าจัดค่าโอน สอง วันรับรถรับเงินกลับบ้านอีก ห้าพัน สาม อันนี้สำคัญที่สุดสุดเซอร์ไพรส์เลยนะฮะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หก เดือนหรือว่าครึ่งปีด้วยกันนะครับ ในราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท มันก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ เจ็ดพัน กลางๆ เจ็ดพัน ต้นๆ ยอดผ่อนก็จะลงไปอีก สองพัน ในระยะเวลา หก เดือนหรือว่าครึ่งปีเต็มๆนะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุ้มอยู่แล้วแน่นอนนะครับ เดี๋ยวในส่วนของตัวรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมยังไงของ body ตัวรถหรือว่ารายละเอียดตัวรถต่างๆนะครับ เดี๋ยวอาจจะให้กล้อง insert ให้กับคุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งจะมาเน้นย้ำในส่วนของตัวโปร และโปรนี้จะอยู่กับพวกเราไปอีกนาน คือสิ่งที่โอบอุ้มให้กับคุณลูกค้าได้มาใช้บริการนะฮะ ถามว่าตรงนี้ช่วยไหมช่วยแน่นอนอยู่แล้ว หก เดือนเราเอาตัวเงินตรงนั้นเนี่ยไปทำอย่างอื่นได้เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เรามีสิ่งดีๆมอบให้พร้อมกับตัวรถสวยๆของแต่งครบแบบนี้คุ้มอยู่แล้วครับแน่นอนนะฮะ มี warranty ร้านให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับ หก เดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart นะครับ รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้มั่นใจได้เชื่อใจได้ได้รถสวยกลับบ้านแน่นอนนะครับสำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับ แล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะ เป็นกำลังใจกับพวกเรา กดไลค์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับลูกค้าได้รับชมกันอีกนั้น เดี๋ยวเราติดตามดูกันได้เลย ยังไงก็ต้องขอฝากด้วยนะครับ กับตัวรถสวยๆ และก็โปรโมชั่นดีๆแบบนี้ สนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ โทรติดต่อเข้ามาได้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ